เรื่องของ festival ที่เราได้มีการพูดถึงเมื่อกี้นี้นะคะ Music Festival Phenomenon งาน Super Fluid Central World Expo Nologue ว่าจะมีการรวมศิลปินมากมาย งานน่าสนใจยังไงบ้างคะ
โอเคครับ ในฝั่งของ Entertainment ที่ Snolog ได้มาเข้าร่วมนะครับก่อนอื่นต้องขอบคุณทางดร.อังกฤษแล้วก็ ซี พี เอ็น นะครับรวมถึงศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์นะครับที่จริงๆเราร่วมมือด้วยกันมาอย่างยาวนาน
ค่ะ
นะครับแล้วทุกครั้งที่เรามาทำงานร่วมกันเนี่ย เราจะมีปณิธานร่วมกันเลยว่าเราต้องปักหมุดแลนด์มาร์คจริงๆ อย่างที่ดรกล่าวไปนะครับว่าเรามีเขาดาวที่เป็นที่เป็น destination ระดับโลกนะครับเป็น top สิบ ของโลกนะครับเรามองว่าเรามี destination ระดับโลกในแบบ ปีใหม่แบบอินเตอร์แล้ว
ค่ะ
ปีใหม่ไทยสงกรานต์หรือซอฟต์พาวเวอร์แบบแบบไทยนะครับเราเชื่อว่าจะเป็นอีกหนึ่งอีเวนต์นะครับที่เทียบเท่ากับเขาดาวนะครับที่เราจะเริ่มสร้างด้วยกันนะครับในงานนี้ความพิเศษก็คือว่าอันดับแรกเลยคือศิลปินเรามีเยอะที่สุดในประเทศไทยอยู่ที่นี่นะครับกว่าหนึ่งร้อยชีวิตนะครับ
อืม
ทั้งไทยและแอบมีเคป๊อปด้วยมีเกาหลีด้วยนะครับก็มีดีเจนะครับที่จะร่วมให้ความสุขคนตั้งแต่เที่ยงวันเป็นต้นไปเลยครับตั้งแต่วันที่ สิบสี่ สิบห้า สิบหก เมษายนนะครับวันที่ สิบสามเนี่ยจริงเรามีฝั่งที่เป็น market ด้วย
ค่ะ
นะครับทั้งลานด้านหน้านะครับทั้งหมดจริงๆก็คือมาร่วมได้ตั้งแต่ จริงๆแล้วตั้งแต่ต้นๆเลยครับมาได้ตลอดนะครับก็คือในในส่วนของ production นะครับแน่นอนเราเอา production ระดับโลกนะครับเทียบเท่ากับ festival ระดับโลกเลยทั้งรูปแบบของเวทีแสงสีเสียงเทคนิคตระการตาเอฟเฟกต์น้ำนะครับ water bomb ทุกอย่างที่จะ สาดความสุขเต็มลานเซ็นทรัลเวิลด์นะครับเราเชื่อว่าจะเป็น Superfluid จะเป็น festival ที่พิเศษมากๆนะครับที่เป็นสงกรานต์ที่ใหญ่ที่สุดกลางใจเมืองที่เซ็นทรัลเวิลด์ครับ
สาดความสุขให้กับทุกคนนะคะ
ครับผม
ด้วย line up ศิลปินกว่าร้อยชีวิตอ่ะ
ครับ
นะคะ ขอบคุณมากนะคะ เดี๋ยวรอติดตามกันได้เลยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเลยลานเซ็นทรัลเวิลด์นะคะ ของเราเป็นแลนด์มาร์คที่สำคัญเลยที่จะสาดความบันเทิงให้กับทุกท่านนะคะ เอาละค่ะ ลำดับถัดไปอยากจะถามตัวแทนฝั่ง consumer บ้าง คุณมารีเบรนเนอร์นะคะ ปกติช่วงสงกรานต์เนี่ย เราทำกิจกรรมอะไรบ้าง แล้วก็จากที่ฟังรายละเอียดเมื่อสักครู่มาเนี่ย Thailand SONGKRAN Festival สองพันยี่สิบสาม สงกรานต์มหาบันเทิงของเราเป็นไงบ้างคะ
คือความจริงขอเป็นตัวแทนของคน วัยรุ่นด้วยเนาะแบบสมัยใหม่
ค่ะ
เออสายแบบปาร์ตี้บ้างอะไรเงี้ยนะคะ คือจริงๆ พอฟังดูแล้วรู้สึกดีใจนะคะ รู้สึกดีใจที่วัฒนธรรมไทยเนี่ยจะได้ แบบเผยแพร่จนไปสู่คนแบบประเทศอื่นด้วยแบบทั่วโลกนะคะ
ค่ะ
เพราะว่า จริงๆ สงกรานต์ Water Festival เป็นอะไรที่จะคอยได้ยินมาจากเพื่อนต่างชาติตลอดเวลาเลยค่ะ ที่เขาจะถามถึงเขาจะอยากมา experience อยากมาเจออย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยรู้สึกว่าเนี่ยงาน Superfluid อย่างเงี้ยคือเข้าทางเลยค่ะ จริงๆแล้วคือถ้ามีโอกาสคืออยากจะแวะมาเหมือนกัน <laughs> เพราะว่ารู้สึกว่ามัน มันเป็นอะไรที่ iconic มากเนาะการที่เราเอาทั้งวัฒนธรรม
ค่ะ
ทั้งสงกรานต์การเล่นน้ำเป็น water festival ใหญ่ๆอย่างเงี้ยมารวมกับ entertainment ที่สามารถ entertain คนทั้งโลกได้อย่างเงี้ยค่ะคือเชื่อว่าสงกรานต์มันเป็นจุดดึงดูดนักท่องเที่ยวแล้วก็ต่างชาติมาเที่ยวประเทศประเทศไทยได้เยอะจริงๆค่ะ แล้วก็เชื่อว่าทางเซ็นทรัลเนี่ยที่ได้จัดกิจกรรมอะไรดีๆแบบนี้ค่ะ ก็จะช่วยทำให้สิ่งนั้นเป็นจริง แล้วก็จะช่วยเรื่องเศรษฐกิจประเทศได้ดีมาก โดยเฉพาะอันนี้เป็นปีแรกเนาะที่สงกรานต์กลับมาอย่างเต็มตัวนะคะ
ค่ะ
ซึ่งก็ตื่นเต้นแล้วก็ดีใจมากๆที่กลับมาเหมือนกัน เพราะว่าปีนี้ก็ร้อนมากๆเช่นกันนะคะ เพราะฉะนั้นก็ทุกคนได้กลับมาเล่นน้ำอย่างสนุกสนานคงจะสนุกน่าดูค่ะ
ค่ะก็คืออย่างที่คุณมารีบอกเลยเป็นตัวแทนคนรุ่นใหม่นะคะว่าวันนี้เรามีการจัดงานแบบนี้มีการได้รับการสนับสนุนจากทั้งทางภาครัฐแล้วก็ภาคเอกชนรวมถึงทุกๆท่านด้วยนะคะก็ต้องฝากพี่ๆสื่อมวลชนทุกท่านช่วย พี อาร์ งานนี้ของเราด้วยนะคะสุดท้ายดร.มีอะไรอยากจะฝากไหมคะ
ครับก็พอดีเพิ่งได้ทราบจากท่านท่านรองปลัดนะครับว่าตอนนี้สงกรานต์ประเทศไทยเนี่ยเรียกว่าท่านท่านปลัดรองปลัดบอกว่าเป็นแลนด์มาร์คในเรื่องของเราส่งไปยูเนสโกในประเด็นของของเรื่องตัวแทนมรดกมรดกปัญญาของไทยภูมิปัญญาของไทยใช่ไหมฮะก็รู้สึกว่าดีใจนะฮะเพราะว่าเราต้อง register ตัวนี้ไว้เพราะนี้ Water Festival เนี่ยมีคนเลียนแบบเราเยอะมากทั่วโลกนะฮะแม้แต่เมืองนอกเองก็จะเอาไปใช้สิงคโปร์ก็เล่น Water Festival เหมือนกันนะไม่นอกเหนือประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยอันนี้คือสิ่งที่ผมคิดว่าพวกเราต้องช่วยกันนะฮะรักษาประเพณีไว้ถ้าเราได้เข้าเป็นภูมิปัญญาของของยูเนสโกแล้วเนี่ยมันก็จะ register นะฮะความภาคภูมิใจของประเทศไทยในการทำให้สงกรานต์ Water Festival เนี่ยเข้าอยู่ในแลนด์มาร์คของโลกที่เราจะช่วยกันที่จะดึงนักท่องเที่ยวเข้ามาสัมผัสนะฮะภูมิปัญญาไทยที่มีทั้งหมดนะฮะที่เรามีอยู่ทั้ง culture ทั้ง entertainment ซึ่งเรามีความเชื่อว่าชาติเราไม่แพ้ชาติอื่นในโลกเลยนะครับแล้วก็เซ็นทรัลพัฒนาเนี่ยก็ร่วมกับพันธมิตรทุกท่านนะฮะไม่ว่าจะเป็นทั้งช้างทั้งไทยเบฟทั้งเป๊ปซี่ทั้งบุญรอดนะฮะกระทรวงวัฒนธรรมเนี่ยโฟโนล็อกในการร่วมกันในการที่จะสร้างแลนด์มาร์คให้เกิดขึ้นในโลกเราพยายามที่จะทำสงกรานต์ของเราเนี่ยเข้าไปอยู่ในแลนด์มาร์คของโลกให้ได้นะฮะเหมือนที่เราทำเขาดาวมาแล้วนะครับงั้นคนก็จะมาเที่ยวเขาดาวเสร็จแล้วเนี่ยเขาจะรอมาเล่น Water Festival เรามีทั้งอาหารการกินวัฒนธรรมนะฮะ culture ต่างๆสินค้าไทยนะฮะที่กระทรวงวัฒนธรรมพยายามที่จะ co กับทางเซ็นทรัลอยู่อันนี้คือสิ่งที่เราต้องการที่ผลักดันร่วม entertainment กับ partner ทั้งทั้งบุญรอดไทยเบฟนะฮะเป๊ปซี่นะฮะทุกคนโฟโนล็อกด้วยที่เราพยายามที่จะร่วมมือกันอันนี้คือสิ่งที่เราตั้งปณิธานไว้นะฮะว่าเราจะไม่หยุดเพียงเท่านี้นะฮะปีนี้เป็นปีที่เรากลับจากโควิดเนี่ยเป็นปีแรกที่เราทำขึ้นนะฮะโฟโนล็อกก็จัดเต็มนะฮะ กระทรวงวัฒนธรรมก็ช่วยเราเยอะแยะเลยในการที่จะส่งโชว์ต่างๆเนี่ยมาเผยแพร่เราคิดว่าอันนี้เป็น step แรกปีหน้าเนี่ยเราทำให้ยิ่งใหญ่ครับแล้วก็ทำให้เขาแบบในสงกรานต์ของเราเนี่ยเข้าไปอยู่ในแลนด์มาร์คที่คนทั่วโลกหรือว่าคนไทยต้องมาที่เราครับ